สวัสดีคุณผู้ชมกันทุกๆคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกคนนะครับผมกลับเข้าสู่ช่อง LUXER นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาแจกรหัสเน็ตฟรีนะครับ วันนี้นะครับเป็นเครือข่ายของ AIS นะครับผมก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยก็แล้วกันนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ ก็ AIS เนี่ยทุกคนขอมาเยอะมากๆนะครับผมกด 3 มารัวๆเลยนะครับก็ได้ทำให้แล้วนะครับผมก็ต้องขออภัยในความล่าช้าด้วยนะครับผม ส่วนมากก็จะแจกเป็น True Move นะครับ เพราะว่า True Move เนี่ยมันมีเยอะมากๆนะครับ ก็ทุกคนครับผมมีระบบสมัครสมาชิกแล้วนะครับผมก็ราคาเริ่มต้นเนี่ยนะครับ 25 บาท แล้วก็ 50 บาทนะครับผมซึ่งสิ่งที่คุณจะได้รับเนี่ยนะครับก็คือชมคลิปก่อนใครนะครับ แล้วก็จะได้รับรหัสเน็ตที่เฉพาะสมัครสมาชิกเท่านั้นถึงจะได้นะครับ ที่ผมไม่เผยแพร่ในสาธารณะเนี่ยนะครับ ก็จะได้รับไปด้วยนะครับผมนะ ก็ใครที่อยากจะสนับสนุนนอกจากการกดไลค์เข้ามาดูคลิปแล้วเนี่ยนะครับ ก็สามารถสมัครสมาชิกได้เช่นเดียวกันนะครับผมโอเคนะครับผมก็ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับผม คำเตือนนะครับไม่ควรมีตังในซิมนะครับ เพื่อป้องกันการโดนหักเงินนะครับผมแล้วก็คำแนะนำนะครับผมใส่ให้ครบทุกตัวนะครับผมรหัสเน็ตทุกตัวมีเงื่อนไขนะครับ ถ้าซิมของคุณตรงตามกับเงื่อนไขของรหัสเน็ตก็สามารถใช้งานได้นะครับ แต่ถ้าซิมของคุณไม่ตรงตามกับเงื่อนไข ก็ไม่สามารถใช้งานได้นะครับ เพราะฉะนั้นใส่ให้ครบทุกตัวนะครับ โอเคนะครับ วันนี้มีแค่ 5 ตัวนะ ผมไม่ได้เอามาเยอะแต่คือคัดแต่ตัวเด็ดๆมาให้เลยนะครับยังไงก็ฝากกดติดไลค์กดติดตามด้วยกันละกันนะครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับ รหัสเน็ตตัวแรกดอกจัน777นะครับ ดอกจัน7704สี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้นะครับ2กิกนะครับใช้งานได้ 7 วันหรือว่า 1 สัปดาห์เลยนะครับผม ทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ดอกจัน777นะครับ ดอกจัน7704สี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้นะครับ2กิกนะครับผมใช้งานได้ 7 วันหรือว่า 1 สัปดาห์นะครับ แล้วก็สำหรับรหัสเน็ตฟรีตัวที่2นะครับ ดอกจัน777นะครับ ดอกจัน22001สี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้นะครับ25กิกนะครับผมใช้งานได้ 30 วันหรือว่า 1 เดือนเลยนะครับผม ก็ทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ดอกจัน777นะครับ ดอกจัน22001สี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้นะครับ25กิกนะครับผมใช้งานได้ 30 วันหรือว่า 1 เดือนเลยนะครับ แล้วก็ตัวที่3นะครับผมดอกจัน550นะครับ ดอกจัน3362นะครับผมสี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้นะครับผม ก็2กิกนะครับผมใช้งานได้ 1 ชั่วโมงนะครับผม แล้วก็ทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ดอกจัน550นะครับ ดอกจัน3362สี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้นะครับ2กิกนะครับผมใช้งานได้ 1 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็สำหรับตัวที่4นะครับ ดอกจัน550นะครับ ดอกจัน 4 สี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้นะครับ4กิกนะครับผมใช้งานได้ 7 วันหรือว่า 1 สัปดาห์เลยนะครับ ก็ทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ดอกจัน 550 นะครับ ดอกจัน 3404 สี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้นะครับ4กิกนะครับผมใช้งานได้ 7 วันหรือว่า 1 สัปดาห์เลยนะครับ แล้วก็สำหรับตัวที่ 5 ตัวสุดท้ายสำหรับคลิปนี้แล้วนะครับผมก็ดอกจัน 777 นะครับ ดอกจัน 7705 สี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้นะครับผม5กิกนะครับใช้งานได้ 30 วันหรือว่า 1 เดือนเลยนะครับผมก็ทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ดอกจัน 777 นะครับ ดอกจัน 7705 สี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้ 5 กิกใช้งานได้ 30 วันหรือว่า 1 เดือนเลยนะครับผม โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จบลงไปแล้วนะครับ ยังไงก็ฝากไลค์กดติดตามให้ด้วยกันละกันนะครับผมก็ทุกคนครับผมอยากได้รหัสเน็ตของเครือข่ายไหนเนี่ยคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ TrueMove กด 1 นะครับผม แล้วก็ DTAC กด 2 AIS กด 3 นะครับผม คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทยอยทำให้นะ ซึ่งมันจะไม่ได้นานมากเพราะว่า 1 วันเนี่ยนะครับ เราลง 2 คลิปนะครับ5โมงเช้าและ5โมงเย็นไม่อยากพลาดเนี่ยกดติดตามไว้ด้วยเลยครับผม โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าก็แล้วกันนะครับผม เดี๋ยวรอดูเลยนะครับว่าคลิปหน้าเนี่ยจะเป็นของเครือข่ายไหนนะสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ See you again ครับผม